ที่นี่สถานีสุยปิด ที่นี่สถานีสุยปิด สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุยปิดนี้ ก็อย่าลืมหยิบเอาข้าวของของผู้อื่นติดไม้ติดมือลงมาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ซอยแน่ครับซอยแน่ซอยแน่ครับซอยแน่อันท่านกรมนายทะเบียนรถซอยแน่ครับซอยแน่ซอยแน่ครับซอยแน่
อ้าวมีอะไรเหรอท่านผู้โดยสาร มีอะไรเกิดติดขัดยังไงให้ช่วยเหลือเหรอ
หมู่ผมครับหมู่ผมมันออกจากห้องน้ำบ่ได้ครับไปเบิ่งไหนนะครับมียาดมบ่ครับเบิ่งหน้ามันเหลืองๆมาแล้วครับเป็นตาได้โตนมันครับไปเบิ่งไหนนะครับ
เอาเอาเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
เออเป็นไงหมอหมอเป็นไงเนี่ยมึงไหวบ่ มึงไหวบ่เนี่ยมึงบอกว่ากูด้วยมึงไหวบ่ เอ๊ะฉันไหวอยู่ ฉันนั้นเป็นมึนๆหัวเฉยๆเอามึงเป็นหยังวะ ฉันเปิดประตูไม่ได้ ฉันเหม็นขี้ตัวเองด้วย มันก็เลย เป็นอย่างที่แกเห็นนี่แหละไม่เป็นอะไรมากหรอกแก
ต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้โดยสารทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ทาง เราจำเป็นต้องขอเปิดไฟ ชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ขอรบกวนท่าน ให้ความร่วมมือกับ พนักงานด้วยนะครับขอรบกวนด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นทุกคนอำ อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับยืนขึ้นทุกคนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องขออนุญาตตรวจดูก้นของทุกๆท่าน เพื่อความ สะดวกเรียบร้อยและเราจะได้เดินทางกันต่อไปนะครับ
นี่แกแก แก โอ้ยแม่นหยังวะ เขาบอกให้ยืนขึ้นถ้ายืนขึ้นเจ้าหน้าที่จะมาตรวจก้นนะ อ๋อ มันหมดแนวเบิ่งแล้วบอกมันจะมาหาเบิ่งดากเบิ่งก้นคน ฉันจะรู้ไหมอ่ะ
ก็เป็นไปตามที่คาดนะครับก็ไม่ต้องกังวลหรือตกอกตกใจกันไปเชียวละครับ เดี๋ยวสักครู่ข้างหน้านี้จะมีปั๊มหอยหลอดนะครับเราจะแวะที่ปั๊มหอยหลอดกันนะครับท่านก็สามารถลงไปสูด อากาศบริสุทธิ์กันได้นะครับ
ฉันก็ว่าอยู่ ว่า เอ๊เจ้าหน้าที่นี่จะมา ตรวจอะไร มันก็คือทำไมไม่มีด่านเนาะ โอ้ยเนาะ ฉันก็ อุตส่าห์สูดลมหายใจตั้งนาน กูก็ว่าอยู่ ว่าแต่ปกติเรียนไก่ แถวนี้มันก็ ขี้ไก่คอกหมูเด้ก็บ่คิด โอ้ยบักห่านี่ มันมาแต่ไสละบักนั้น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ขอเชิญผู้โดยสารนะครับทุกๆท่านเลยนะครับก็ลงจากรถก่อนนะครับ ค่อยๆลงจากรถนะครับก็อย่าไป หัวเราะเยาะกันนะครับอันนี้มันเป็น ความจำเป็นนะครับเราเข้าใจนะครับแต่ว่าก็อย่าหัวเราะเยาะกันอย่าไปเย้ยอย่าไปว่ากันนะครับค่อยๆเดินลงมานะครับ ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ปักแปะ มึงอย่าไปแนมเขามึงอย่าไปแนมเขาไหม มึงก็ เหลือตัวมันแน่เบิ่งหน้ามันลามันแหละเห็นมันนะ โอ้ยกูละมาเบื่อเลยเว้ย ไอ้บอกมันกินเหล้าขาวกับตำบักหุ่ง กูละมาเอ้ย กูยื้อมันได้อยู่บักนี่ มันมาเลยกูให้ใส่กางเกง รีไว้ เนาะ ต้องเท่าคอนเวิร์ตพุ่นแล้วออสตาพุ่นแล้วเนาะ จากนี้พากันกินเหล้าขาวก็ตำบักหุ่งกูว่าแล้วกูว่าแล้วว่า มันสิฝันแตก อะไรแกฝันแตก ฝันขี้แตกแล้วเนาะ
หนูขอเปลี่ยนที่นั่งได้ไหม หนู ไม่นั่งที่เก่ากับเขาได้ไหมพี่
อ้าวทำไมล่ะครับคุณ
ไม่อยากนั่งใกล้เขาอ่ะพี่
ท่านผู้โดยสารสุภาพบุรุษท่านใดที่จะสะดวกสลับที่นั่งกับสุภาพสตรีแสนสวยนะครับก็ แสดงความเป็นสุภาพบุรุษได้เลยนะครับ
ปักแปะ เฮ้ยมึงได้ยินบ่นะเขาจะประกาศ ทำไม โอ้เพิ่นประกาศอยู่ไหม แล้วไง เอา อัน สลับหมองนั่งครับ เขาเจ้าเนี่ยเป็นยังนะผู้หญิงเขาเจ้า ว่าสะดวกนั่งนะก็หมอนั่นนะ เฮ้ย ฉันจะต้องไปนั่งข้างไอ้นั่นทำไม มันขี้แตกย้อนมึง
ถ้าพวกแกนั่นแหละ บอกฉันเองอะว่าห้องซุกห้องซุก ฉันก็ไป นี่ไม่ให้ฉันไปนั่งข้างไอ้นั่นอีก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ รถ ทะเบียน หมายเลข สองสี่เจ็ด ขีดห้าสาม โดยบริษัททัวร์หุบหุยทัวร์ ก็ได้นำพาทุกทุกท่าน ถึงสถานีปลายทางเรียบร้อยแล้ว ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ ช่วยกันดม และก็เผชิญมรสุม จนตลอดเส้นทางมาพร้อมๆกันพอได้รับความขอบคุณจาก เจ้าพนักงาน ทุกทุกท่านขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับที่ร่วมชะตากรรมขอบพระคุณครับ